สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางสูตรสิบล่างกันนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมานะครับ เราให้สิบล่างไว้ที่ตัวชนนะครับ ก็คือหนึ่งกับสามนะครับ ผลรางวัลสองตัวล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็หลุดนะครับ แต่ว่าตัวที่ชนก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง ก็มาตามกันต่ออีกสักหนึ่งงวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เน้นตัวชนนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็มาดูแนวทางไปพร้อมกันนะครับ ยกตัวอย่างมาให้ดูสิบงวดนะครับสำหรับสองสูตรนี้นะครับ เน้นที่ตัวชนนะครับ แล้วก็ เน้นที่สิบล่างด้วยนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไปที่หลักหน่วย งวดแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดแปดเก้านะครับ สูตรที่สองได้เจ็ดเก้าหนึ่งชนกันสองตัวที่เจ็ดกับเก้านะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็มาที่เลขเจ็ดนะครับ ในตำแหน่งหลักสิบล่าง งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ห้าหกเจ็ดครับ สูตรที่สองได้หกแปดศูนย์ชนกันตัวเดียวที่เลขหกนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออกหกห้านะครับหกก็มาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งเจ็ดแปดเก้าสูตรที่สองห้าเจ็ดเก้านะครับชนกันสองตัวที่เจ็ดกับเก้าออกเก้าเก้านะครับ เก้าก็มาในตำแหน่งหลักสิบล่างและหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับสูตรที่สองได้ศูนย์สองสี่ชนกันสองตัวที่ศูนย์กับสองนะครับผลรางวัลออกศูนย์เก้านะครับ เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสูตรที่สอง หนึ่ง สาม ห้าชนกันตัวเดียวที่เลขสามนะครับผลรางวัลงวดต่อมาออกสามศูนย์ สามก็มาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสองสูตรที่สองได้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ชนกันตัวเดียวที่เลขหนึ่ง ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออกหนึ่งหกนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดนะครับสูตรที่สองได้สองสี่หก ส่วนกันตัวเดียวที่เลขหกนะครับออกหกสอง หกก็มาในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสองสามนะครับสูตรที่สองได้เจ็ดเก้าหนึ่ง ส่วนกันตัวเดียวที่เลขหนึ่งนะครับผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งก็มา บนละ มาสิบล่างหน่วยล่างนะครับ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้าหกเจ็ดสูตรที่สองได้สี่ สองสี่หกนะครับชนกันตัวเดียวที่เลขหก ออกหกเจ็ด และงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสูตรที่สองหนึ่งสามห้าชนกันสองตัวที่หนึ่งกับสามนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออกเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งก็ไปเข้าในหลักหน่วยล่างนะครับ ตามจริงก็เป็นสูตรสิบล่างนะครับแต่ว่าในงวดล่าสุดนะครับหลุดไปเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขวิ่งเลขเด่นได้นะครับ เพราะว่าสูตรยังเดินต่อนะครับทั้งสองสูตรนะครับ ก็เรามาเน้นกันนะครับว่าในงวดนี้นะครับ จะเข้าในตำแหน่งไหนนะครับแล้วสูตรทั้งสองสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับ นี่นะครับจากสูตรนี้นะครับ หนึ่งกับสามนะครับชนกันนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ มาดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลัก พันหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างหกครั้งหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับบวกแปดคงที่นะครับ ทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับเก้าหก ห้าสิบสี่นะครับได้สี่ บวกกันสองครั้งได้สามครับ เก้าบวกกันสองครั้งเป็นแปด บวกกันสองครั้งเป็นสอง ห้าบวกสี่บวกแปดบวกสี่ บวกห้าบวกสาม บวกแปด บวกสองบวกแปดคงที่ ห้าบวกสี่เป็นเก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่งหนึ่งบวกห้าเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้าเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะครับ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นแปดนะครับบวกหนึ่งแต้มเป็นเก้า สูตรที่หนึ่งนะครับเราก็ได้เลขเด่นล่างนะครับในตำแหน่งหลักสิบล่างคือเจ็ดแปดเก้านะครับในงวดนี้นะครับ มาต่อที่สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยขออภัยครับหลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหมื่นสองครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับบวกแปดคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สองและบวกอีกสองแต้มเป็นเด่นตัวที่สามนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปดสองบวกกันสามครั้งได้หก เก้าบวกสองบวกแปดบวกเก้า บวกสองบวกหนึ่ง บวกห้าบวกหก บวกแปด บวกหกและบวกแปดคงที่ เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกแปดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกแปด คงที่ได้สี่นะครับ สี่บวกสองแต้มเป็นหกนะครับ หกบวกอีกสองแต้มเป็นแปด สูตรที่สองนะครับเราได้เล่นเด่น ในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับคือสี่ หก แปดนะครับ ก็ชนกันตัวเดียวที่เลขแปดนะครับ ชนแปดนะครับจะมาหรือไม่นะครับแปดในงวดนี้นะครับหลักสิบล่างนะครับ ตัวรองของเราก็จะเป็น สี่ หก เจ็ด เก้านะครับ ในตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวรองนะครับสี่ หก เจ็ด เก้า งวดวันที่สิบหกทับเก้าทับหกหกนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสูตรมันหลุดไปที่หลักหน่วยล่างแล้วนะครับหนึ่งงวดนะครับในงวดนี้ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ
ยามเลยบอกให้อ้วนตั้งน้ำกินบอกว่าอ้วนตั้ง ไปอื่นเลย
ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับให้สมาชิกได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันนะครับ วิ่งล่างนี่แปดนะครับ ส่วนจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับต้องรอลุ้นนะครับ ครับ ก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ